สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะสำหรับสถานะเงียบคุยน้อยนะคะ โดยที่แน่นอนว่าเป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานไพ่ก็สลับข้างกันได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็อย่าเอาไปซีเรียสกันดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะคะ จะดีที่สุดเลยเนาะลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะคะ มีชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มีชาวพฤษภ นะคะ คนเกิดวันพฤหัส ราศีธนูราศีมีน คนเกิดวันอังคาร ราศีพิจิก ราศีเมษนะคะ เนาะแล้วก็มีชาวกุมด้วยนะ ประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันโดดเด่นมากๆเลยว่าเหมือนพวกคุณเป็นแฟนกันเนาะ ถ้าพวกคุณไม่ใช่แฟนกันนะ แน่นอนความสัมพันธ์เนี้ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแฟนมีคู่แล้วแน่ๆนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วหรือพวกคุณเป็นแฟนกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าพวกคุณอาจจะเป็นคนในองค์กรร่วมกันอย่างมากๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเหมือนมีการจับผิด นะคะ เช่น เคยโป๊ะแตก เคยปี๊ดแตก เคยวีนแตก เคยจับผิดนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาแทรกแซงก็ได้นะคะ เช่น ไปสังเกตสังกาไปรู้มาว่า เอ๊ะ เขามีคนใหม่ เรามีคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย เนาะก็เป็นไปได้นะคะ มันก็เลยทำให้แบบพอไอสิ่งที่มันเคยซ่อนเคยปกปิดไว้มันบึ้มขึ้นมามันโป๊ะแตกขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้เกิดการจับผิดจับตามองกันอะไรเงี้ย นะคะ แต่ดูแล้วความสัมพันธ์ยังป้วนเปี้ยนวนเวียนนะคะ แต่มันอาจจะอยู่ได้ด้วยตัวเองไงนะคะ เช่น ก็หาความสุขใส่ตัวได้อยู่นะนะคะ มีความสุขตามอัตภาพ แต่เรายังเป็นแฟนกัน เรายังเป็นภรรยาสามีกัน หรือว่าเราก็มีความสุขที่ได้ไปกันต่อเรื่อยๆเนี่ยแหละนะคะ ทั้งแม้ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะมีคู่มีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง เราก็เหมือนกับ ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย ยับยั้งชั่งใจไปกันอย่างช้าๆอะไรเงี้ยเนาะนะคะ ก็มีแรงดึงดูดต่อกันนั่นแหละนะคะ มันมีแรงดึงดูดต่อกันมันถึงต้องใช้ความยับยั้งชั่งใจหรือมันต้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ <coughs> ทีนี้เคสที่แบบ <coughs> เป็นคนในองค์กรร่วมกันนะคะ <coughs> เคสที่เป็นคนในองค์กรร่วมกันก็แน่นอนนะ มันออกแนวแบบ เอาไม่แน่ใจนะว่าเนี่ยมันมีการสารภาพความรู้สึกกันหรือยังอาจจะก็ได้นะเนี่ย อาจจะมีการโพล่งบอกรักบอกชอบกันก็ได้ไงแต่ว่ามันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องรักษาภาพลักษณ์นะทางสังคมอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะ ก็เป็นไปได้นะถ้าเกิดว่ามีการสารภาพรักบอกรักบอกชอบกันแล้วนะคะ ก็อาจจะแบบ เฮ้ยเราก็ยังไม่ได้แบบอะไรกันเยอะนะ แต่ว่าเราก็เป็นเจ้านายกับลูกน้องหรือเราก็เป็นผู้ support ที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ เคสที่เมื่อกี้อ่านไปแล้วเนาะเคสที่พวกคุณเป็นแฟนตัวจริงใช่ไหมมันก็จะออกแนว กำลังเยียวยาสถานการณ์อยู่อะไรเงี้ยนะคะ หรือไม่งั้นเยียวยาแล้วแล้วก็หาความสุขใส่ตัวกันแล้วใช่ไหม นะคะก็น่าจะอ่านครบทุกสถานการณ์แล้วเนาะ คนในองค์กรร่วมกันก็อ่านไปแล้วนะคะ อ๋อถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนตัวจริงอยู่ นะคะก็อย่างที่ออมบอกแหละเนาะเป็นไปได้ค่ะว่าแรงดึงดูดที่มีต่อกันมากๆเนี่ยทำให้พวกคุณต้อง เฮ้ยต้อง ค่อยๆแบบยับยั้งชั่งใจอะไรอย่างเงี้ย เนาะแต่ว่าเนี่ยแหละมันมีความผูกพันมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะก็น่าจะมีใจให้กันแล้วก็ออกแนวความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความมั่นคงทางใจซึ่งกันและกันสูงนะคะ นะประมาณนี้ลองดูแล้วกันนะคะว่า 60% ตรงไหมถ้าตรงไปต่อถ้าเกิดมันครึ่งๆกลางๆนะคะ 50% ลงมานะคะไม่ค่อยแม่นไม่ค่อยใช่ก็อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ อ่ะประชาสัมพันธ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดู ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะวันที่3ตุลา2025จะมีการลงหน้าทองอันนี้ของออมเองนะคะทำมา2รอบแล้วเนาะสายขาว 100% นะไม่ต้องกังวลจะเทาจะดำนะคะคือมันสายขาวแบบนี้มันทำแล้วมีแต่พลังงานดีๆไงนะคะมันก็ได้ผลลัพธ์เนี่ยไม่เกินกรรมคำว่าไม่เกินกรรมคืออะไร ลงหน้าทองคือเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมใช่ไหมแต่คุณไม่ดูแลตัวเองมันก็จะไม่เกินกรรมเช่นไม่ดูแลหน้าตาผมเผ้าอะไรเงี้ยนะคะไม่ทาครีมอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็ตามสภาพเพราะฉะนั้นเฮ้ยถ้าเป็นไปได้นะคะก็อยากให้ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะเนาะเพื่อแบบหน้าตามันก็จะเป็นใบเบิกทางชีวิตใช่ไหมล่ะนะเพราะฉะนั้นใครอยากเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะก็สามารถติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ399นะทุกคนนะ399นะคะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะสายขาว 100% ชัวร์ๆเลยนะ เราจะลงนะกันวันที่3ตุลาเนาะเพราะฉะนั้นวันที่2ตุลาต้องจองกันเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคต่อกัน ที่ทางแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยออมมองเห็นว่าในบางเคสถ้าพวกคุณเป็นแฟนตัวจริงซึ่งกันและกันนะคะอาจจะมีการเลิกกันแล้วก็ได้นะเนี่ยถอดใจเดินจากกันไป เป็นอิสระจากกันเทกันนะคะเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันเป็นอิสระกันไปแล้วแต่ยังมีความรับผิดชอบร่วมกันยังดูแลกันอยู่ ก็เลยกลายเป็นก็ไม่สนใจกันละโฉบไปเฉียวมาแล้วแต่นะคะก็ดูแล take care กันไปสบายใจสะดวก สะดวกอย่างไหนก็เอาอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะสะดวกอย่างไหนก็เอาอย่างนั้นอาจจะแค่ดูแลอะไรบางอย่างร่วมกันนะความรับผิดชอบนะคะ ทีนี้เคสที่เป็นคนในองค์กรร่วมกันนะคะถ้าเป็นคนในองค์กรร่วมกันเนี่ยเอามองว่าความสัมพันธ์ก็ดูจะดูแลกัน take care กันอาจจะสอนการบ้านกันช่วยเหลืองานกัน มีความรับผิดชอบอะไรร่วมกันนะคะโดยที่แบบ ชิลๆอ่ะนะมันไม่ได้มีคำว่าแบบจะมานั่งผูกมัดอะไร ยื้อยุดฉุดกระชากมันก็ไม่มีนะคะ ก็คงจะมีความห่างมีความแบบ ยังคุยน้อยอยู่นั่นแหละนะจากไพ่พอดูมันเป็นอิสระนะคะมีคนรักอิสระโฉบไปเฉียวมาเนาะ แต่การปฏิสัมพันธ์กันออมยังเห็นไง นะคะยังเห็นเนี่ยความรับผิดชอบช่วยเหลือกันอะไรบางอย่างนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเนี่ยฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนตัวจริงอยู่แล้วนะคะ อาจจะยัง ดูแล take care ในลักษณะที่ยังไม่ได้อยากให้หายไปไหนเนาะออมว่านะ อาจจะยังไม่ได้อยากให้หายไปไหน นะคะแต่ว่าไอ้คู่ที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนตัวจริงอยู่อะในบางเคสก็เหมือนจะเลิกกันแล้วด้วยนะ เลิกกันแล้วแต่ยังดูแลกันเปย์กัน ยังอยากให้อยู่ในวงโคจรรักษากันไว้อะไรอย่างเงี้ย ยังมีการทุ่มเทอะไรอยู่ก็ได้ไงเนาะถ้าไม่อย่างนั้น The Death อาจจะหมายถึงคนเก่านะคะ คือภาวะที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะยังมีคนเก่ามาโฉบไปเฉียวมา ก็เลยทำให้ที่ทางแนวโน้มก็อาจจะ ยังมีการปันใจกันอยู่แหละคุณปันใจเขาปันใจแต่เราก็รักษาสถานภาพ กันไปแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะแบบไม่ผูกมัดกันอะไรเงี้ยนะที่ทางแนวโน้มนะ ทีนี้ขยายหน่อยว่า เขาว่า เงียบคุยน้อยธาตุน้ำนะคะเขาว่าอยากจะปฏิสัมพันธ์กับคุณให้มันมากขึ้นไหม เขาอยากปฏิสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำให้เยอะขึ้นไหมคะ เขาอยากปฏิสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำให้เยอะขึ้นไหม โอ้ ก็ดูอยากนะคะแต่ไม่ต้องผูกมัดก็ได้เนาะเนี่ยFriend with benefit เหรอ หรือว่า แบบข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์หรือว่าเป็นคนที่พวกเราไปปาร์ตี้ hang out drink ดื่มด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะเขาอยากปฏิสัมพันธ์กับคุณมากขึ้นไหมออมว่าใช่ค่ะใช่สำหรับคลิปนี้เลยนะ ใช่ แต่ว่า9เหรียญคือก็ไม่ต้องผูกมัดได้ไงเนาะ นะคะ ใช่ใช่น่าจะอยากปฏิสัมพันธ์กับคุณมากขึ้นในบางเคสเนี่ยถ้าพวกคุณแบบเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วเขาอาจจะยังหวังว่าให้กลับมาเนาะแต่ว่าการกลับมาในที่เนี่ย มันเป็นการกลับมาในลักษณะ9เหรียญคือไม่ได้ผูกมัดอะนะ เขาอยากปฏิสัมพันธ์กับคุณมากขึ้นไหม ใช่โอ้ อีกเคสหนึ่งถ้าคุณรู้ว่าเขามีคนอื่นแล้วนะ ถ้าชาวท่าน้ำรู้ชัวร์ๆว่าเขามีคนอื่นแน่ๆเป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่าเขาก็อาจจะเป็นอิสระจากคุณไปเพราะว่าเขาก็ต้องไป เขาเรียกอะไรไป take care คนใหม่อันนี้คือกรณีถ้าชาวธาตุน้ำรู้อยู่แล้วนะคะ เขาก็อาจจะ เป็นอิสระจากคุณนะก็อาจจะไม่ได้คิดว่าเอ้ยเราต้องมาปฏิสัมพันธ์อะไรกันมากขึ้นหรอกเพราะฉันก็ต้องไป take care อีกคนนึงอันนี้ถ้าคุณรู้นะย้ำว่าถ้าคุณรู้ว่าเขามีนะ เขาอยากกลับมาปฏิสัมพันธ์กับคุณมากขึ้นไหม โดดเด่นเคสที่อยากค่ะนะโดดเด่นมากๆคือเคสที่อยากแต่ว่า มันติดข้อจำกัดนะติดบล็อกติดปิดกั้นมีข้อจำกัดอะไรที่ทำให้ อยากกลับมาปฏิสัมพันธ์กันแต่ก็ลำบากนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายทักทายหาน้ำก่อนไหม เขาจะเป็นฝ่ายทักทาย ทักทายพูดคุยกับน้ำก่อนไหมเขาจะเป็นฝ่ายทักทายพูดคุยกับน้ำก่อนไหม มีไพ่ชาววันพุธ กันแล้วก็เมถุนนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายทักก่อน ก็นานๆทีเนาะออมว่า นานๆทีส่วนใหญ่จะนิ่งสงวนท่าทีหรือส่วนใหญ่จะ ไปโฟกัสเรื่องเงินผลประโยชน์ความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็นานๆก็ทักมาทีเป็นไปได้แต่ในบางเคสเขาจะแสดงออกในเชิงโลกโซเชียลนะ นะคะแสดงออกในโลกโซเชียลโพสต์นั่นโพสต์นี่ หรือว่า กดไลค์กดใจอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะอาจจะไม่ใช่เป็นการแบบกลับมาทักทายพูดคุยกับคุณก็ได้นะคะเป็นการสื่อสารผ่านสาธารณชน <laughs> หรือโซเชียลอะไรก็ได้ไงนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นคำตอบคือเป็นไปได้ค่ะว่าเขาจะติดต่อคุณก่อนแต่อาจจะแบบนานๆทีอะไรอย่างนี้นะ นานๆที โอเคประมาณนี้ก่อนทีนี้เราดูข้อความนะคะแล้วเขามีอะไรอยากจะบอกธาตุน้ำล่ะ เงียบคุยน้อยธาตุน้ำ เงียบคุยน้อยธาตุน้ำเขาบอกว่าเขารู้ตัวว่าเขาล้ำเส้นคุณอยู่นะคะ รู้ตัวว่าล้ำเส้นเขาสงสัยว่าคุณจะมีความสุขอยู่โดยที่ไม่มีเขาหรือเปล่า เขาบอกว่าคุณกับเขายังเด็กอาจจะวุฒิภาวะน้อยที่เราประคับประคองความสัมพันธ์ลำบาก นะคะหรือว่าเราสองคนอายุน้อยอะไรเงี้ยนะคะเขาบอกคุณไปคุยกับเขาผ่านเพลงเนี่ยมีการโพสต์อะไรหรือเปล่านะคะส่งเพลงให้กันหรือนะคะ เขาไปได้ยินเพลงที่ไหนแล้วเข้าใจว่าคุณน่ะคุยกับเขาผ่านเพลงก็ได้เขาบอกเขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้มาก เนี่ยมันอาจจะเป็นสาเหตุที่เขานานๆที จะทักมาหรือเปล่า ไม่สามารถให้คุณเขาเข้าใกล้เขาได้มากเพราะว่าเนี่ยฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนตัวจริงอยู่หรือเป็นภาพลักษณ์ทางสังคมที่ต้องห่างกันก็ได้นะ ใต้สำรับเราอาจจะต้องปล่อยกันไปขยี้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เราอาจจะต้องปล่อยกันไปทำไมล่ะ ทำไมเขาถึงบอกว่าเราอาจจะต้องปล่อยกันไป เพราะในบางเคสอย่างที่บอกเขา move on อยู่นะคะเพราะว่าเขากำลัง move on อยู่เพราะฉะนั้นเราปล่อยกันไปเถอะอะไรเงี้ยนะ เนี่ยบางเคสก็อาจจะมีบล็อกปิดกั้นไม่อยากคุย ทำไมเขาถึงบอกว่าเราอาจจะจำเป็นต้องปล่อยกันไป ในบางเคสก็จะเป็นคนใหม่นั่นแหละนะเป็นเรื่องคนใหม่ ในบางเคสก็ ภาวะแฟนตัวจริงฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือรักเนี่ยมันมีสถานะไม่ได้เขาไม่ชอบนะเขาไม่ชอบอะไรที่แบบว่า เฮ้ยมันไม่มีสถานะ นะคะ อีกนัยยะหนึ่งเนาะสี่ถ้วยนี่คือเขายังไม่อยากเลือกใครก็ได้นะ อาจจะเป็นช่วงที่เขาเบื่อเบื่ออยากอยากเรื่องความรักความสัมพันธ์ นะคะยังไม่อยากมีความรักที่จริงจังยังไม่อยากเลือกใครก็ได้ นะคะอ่ะก็เป็นประมาณนี้เนาะก็อย่าลืมนะคะ3ตุลาเราจะลงณหน้าทองกันแล้ว เพราะฉะนั้นติดต่อมาภายในวันที่2ตุลาเท่านั้นนะ คะ วันที่3อาจารย์จะได้เอาไปปริ้นเนาะแล้วก็เขียนนะคะ ก็อันนี้ก็399นะทุกคนนะก็เป็นสายขาว 100%นะคะ ไม่ต้องกังวลจะดำจะเทาเนาะแต่ก็จะย้ำเสมอว่าผลลัพธ์ไม่เกินกรรมนะคะ ผลลัพธ์ไม่เกินกรรมก็ได้มากได้น้อยแล้วแต่บุคคลนะคะเอาวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย